สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูนะว่าไปเล่น Snowboard ครั้งแรกอะเราเตรียมชุดไปยังไง ซื้อที่ไหนไม่ได้ซื้อเตรียมไปต้องแบบมีอะไรบ้าง เราจะมารีวิวให้ทุกคนดู ว่าเรามีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยดีกว่า เราไปเล่น Snowboard อะไป 3 วันที่ลานกาลายูซาวะลานอิซูอิชิลานยูซาวะโคเกน3ลานนี้เราสลับเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันเลยเพราะว่ามีเพื่อนที่เล่นเป็นอยู่แล้วอะไปด้วยก็คือให้เพื่อนเลือกเลย ซึ่งสำหรับมือใหม่แบบใหม่มากๆเลยนะ คือเราเองก็ใหม่มากๆเหมือนกันไม่เคยเล่นเลยลานกาล่ายูซาวะคือมีครบทุกอย่าง สามารถไปแต่ตัวได้เลย มีครูมีอะไรพร้อมทุกอย่างคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่เหมือนแบบเอ้ยอยู่ๆแบบไปโตเกียวแล้วอยากไปเล่น Snowboard ก็คือไปได้เลย อันเนี้ยสะดวกจริงๆ เริ่มที่ชุด Heattech ชุดอะมีหลายชั้นใช่ไหมชั้นในสุดอะใส่เป็น Heattech บางคนก็เหมือนมี Heattech มี base layer อะไรเราไม่ได้ซื้อเราใช้แค่ Heattech เพราะว่าเพื่อนที่เล่นบ่อยๆอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะ เราเล่นไปสักพักอะมันจะร้อนก็ควรเตรียมไปเผื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ๆจะหนาวขึ้นมา มีหิมะพายุอะไรก็ตาม อันนี้ Uniqlo ใส่เป็น Uniqlo บางแบบนี้เลยอะทุกคนรุ่น basic สุดเลย ซึ่งเรามีอยู่แล้วที่มีคือเป็นไซส์เด็กด้วยเพราะว่าราคาย่อมเยาวกว่า แล้วก็ซื้อมานานแล้ว แต่ว่าไอตัวที่เป็นกางเกงอะเตรียมไปคือเป็นเนื้อบางเหมือนกันเลย Uniqlo เหมือนกัน แต่สุดท้ายอะพอเพื่อนที่ไปด้วยเห็นว่าแบบเฮ้ยมันบางมากอะให้ยืมรุ่น Extra หนาขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่ได้หนาถึงขั้นว่าเป็นแบบมีบุบุขนนะ คือไม่ขนาดนั้นแค่หนาขึ้นมานิดนิดนึงเราใส่แล้วก็อ่ะโอเคนะพอเพื่อนบอกว่าเออเดี๋ยวแบบเวลานั่งบนหิมะเนี่ยเราจะเย็นเย็นตรงก้นได้ ต่อไปขาดไม่ได้เลย สนับเข่า เรื่องเข่าเป็นเรื่องสำคัญทุกคน เราต้องมีสนับเข่า นี่เราซื้อมาจาก Shopee นะ ประมาณแบบ 200อะที่ไม่เกิน 250 แน่ๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ คือเราก็เลือกที่มันมีหนาๆหน่อย เพราะว่าบางทีกลัวล้มบนหิมะแล้วมันจะเจ็บอะมันกระแทกเนี่ย อีกอันนึงที่เราซื้อไปก็คือสนับก้น คือเราเห็นบางคนอะใส่เป็นกางเกง แบบเป็นกางเกงที่มีสนับข้างๆอะแต่ถ้าเราซื้อแบบนั้นมา แล้วเราจะถอดอะมันน่าจะลำบากเลยซื้อเป็นแบบ นี้ อันนี้คือเหมือนเราอะสวมเอาตัวไว้ข้างหน้า wrap เอว wrap ช่วงขาตรงเนี้ยรัดไว้ มันก็จะ ปกป้องช่วงแบบสะโพกเราเกือบถึงหลังอยู่นะสะโพกเรารัดขาอะไรเงี้ยทั้งหมดจะได้ save หลัง save สะโพก save ก้นกบเราทั้งหลายก็ซื้อมาไม่แพงทุกคนประมาณ300กว่าบาทซื้อใน Shopee เหมือนกันแต่อันนี้น่าจะเป็นของจีนสิ่งที่รู้สึกว่าพลาดที่สุดที่ซื้อไอเนี่ยมันทำให้เราแบบลำบากอะมันใหญ่อะพอมันใหญ่แล้วมันเหมือนเถอะทะแล้วมันแบบทำให้เราทรงตัวลำบากแล้วอะไอเนี่ยเหมือนเป็นภาระคือตอนไปเรียน Snowboard อะคือเราใส่นะ2 ชั่วโมงเราใส่เสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกแบบมันแน่นอะมันสุดท้ายอะเพื่อนเลยบอกไปถอดเลยอะตัดสินใจถอดโอ้โหชีวิตดีขึ้นเยอะค่ะทุกคนเพราะจริงๆอะกางเกงมันก็หนาๆมันก็ support เราอยู่นะ อีกอย่างไม่ค่อยล้มแบบหงายหลังด้วยส่วนใหญ่ล้มแบบคว่ำหน้า
โอ้ย
กางเกงเดี๋ยวให้ดูกางเกงเราซื้อจาก Decathlon ถ้าจำไม่ผิดตัวละ 1,200 บาทเราอะบวกลบคูณหารกับราคาที่เช่าแล้วอะราคาพอๆกันของเราเองดีกว่าเผื่อมีทริปหน้าเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเช่าก็ใช้กางเกงตัวเดิมได้ กางเกงอันเนี้ยสำคัญมากนะส่วนตัวคิดว่ากางเกง Snowboard มันต้องมีอะ จะไปใส่กางเกงธรรมดาเล่นน่าจะไม่เหมาะเพราะว่าเขาอะจะมี2ชั้นใช่ไหมแล้วชั้นแรกอะมันก็จะบุแบบหนาๆเหมือนกันหิมะเข้าอะไรเงี้ยเราก็จะไม่หนาวเลยชั้นนึงที่เป็นแบบยางยืดอะตรงขาที่เราใส่รองเท้า Snowboard แล้วอะไอยางยืดตัวเนี้ยมันต้องลงมาปิดตัวบูทอะเพื่อไม่ให้หิมะมันเข้าแล้วมันละลายเข้าไปในรองเท้าแล้วเราก็จะแบบไม่ต่อยถ้ามันเปียกมันแฉะหรือว่ามันหนาวอะไรเงี้ยถือว่าราคาแบบรับได้อะสีก็น่ารักด้วยเพราะว่าไซส์มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่คือเราอะซื้อไซส์42ตอนแรกเพราะเรารู้สึกว่าเราใส่ได้คือเอวมันได้พอกลับมาบ้านอะเหมือนถ่ายให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันดูแบบ มันดูแน่นไปเราต้องนั่งยองๆเพราะว่าเวลาเราเล่นบอร์ดอะต้องนั่งลุกอะไรอย่างเงี้ยบ่อยถ่ายเอาไปเปลี่ยนเป็นไซส์44โชคดีมากที่เอาไปเปลี่ยนใส่สนับเข้าไปอะก็คือน่าจะตุงอะเพราะ44ก็ตุงแล้วข้อเสียของ Decathlon ตรงเนี้ย เราเห็นกางเกง Snowboard ของเพื่อนอะมันจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกอะสมมติว่าเอวมันหลวมใช่ไหมตุ๊กแกมันก็จะปรับอย่างเงี้ยแล้วก็แป๊บแต่อันเนี้ยคือไม่มีเราอะสามารถเอาเข็มขัดมาใส่ได้นะแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเอาจริงก็ไปเล่นเอวหลวมนะแต่สุดท้ายอะใส่ Heattech ใส่นู่นนี่นั่นมันก็ได้ไม่ได้แบบมีปัญหาหรอกทุกคน ไปที่ fleece ก่อนละกันนะทุกคนเนี่ยผ้านี่ผ้า fleece แบบเนี้ยอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาใช้เดินป่าเลยอะอันเนี้ยเราเอาจากของที่บ้านไปนะแล้วก็มีซิปตรงเนี้ย มีอยู่แล้วอันเนี้ยไม่ได้ซื้อสีอะรู้แหละว่าไม่ได้ match กับกางเกงแต่ว่าช่างมันเถอะเน้นประหยัดเวลาที่เราไปเล่นสักพักพอมันร้อนจริงๆอะทุกคนเราใส่3ชั้น Heattech มีตัวนี้แล้วก็เป็นตัวข้างนอกใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปก็ร้อนนะถ้ามีซิปเนี่ยเราว่าดีมากเพราะว่าบางทีมันช่วยแบบรูดซิปลงมาเนี่ยมันก็ช่วยระบายอากาศได้ที่มันร้อนมากจริงแบบเหงื่อแตกพลั่กเลยอะที่เราแบบพัก Snowboard อะเราก็ถอดชุดนอกแล้วเราก็เหลือแค่ชุดเนี้ยได้ ต่อไปก็เป็นชุดข้างนอกเป็น outer layer แล้ว อันนี้ก็สำคัญทุกคน คือถ้าใครมีแบบคล้ายๆกันก็เอาไปเล่นได้ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไปหาเช่าได้นะ แต่เราอะประหยัดก็เรายืมพี่ชายเราไป เขาบอกว่าเขาเคยใส่ไปเล่นหิมะลมแบบหิมะมันไม่เข้า งั้นยืมเขาไปลองดูละกัน สมมติว่ามันไม่กันหิมะ เดี๋ยวเราไปหาเช่าเอาก็ได้ไม่เป็นไร เผื่อไปก่อนเผื่อมัน work ก็จะใช้เล่นไปเลย3วันไม่ต้องเช่า เป็น Superdry เป็น Superdry รุ่น Engineer ข้างในก็คือหนาอยู่นะ เป็นแบบบุบุขนๆแบบนี้อะมีซิปมีอะไรตรงหน้าอกตรงเนี้ย สะดวกตรงที่เวลาเราอะใส่บัตรพวก ski pass ไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ เราจะขึ้น chairlift อะเราก็คือไม่ต้องล้วงไปหยิบอะหน้าอกเหมือนแบบปิดอย่างเงี้ย ใส่ไอแผงบาร์โค้ดก็ตึ๊กเข้าไป คือถ้าใครมีชุดที่มันเหมือนกันลมกันน้ำกันหิมะคล้ายๆกันแบบเนี้ยแต่ต้องเป็นคิดว่าควรจะเป็นตัวที่มันแบบ loose loose หน่อยอะถ้ามันฟิตมันจะแบบเล่นลำบากรู้สึกว่าใส่ตัวใหญ่ๆอะทำให้เราแบบ เคลื่อนตัวได้ง่ายมากกว่า เดี๋ยวให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆเนี่ยประมาณเนี้ยมันอันเนี้ยกันหิมะได้แน่นอน เพื่อนที่ใส่ชุด Snowboard อะมันจะไม่เกาะของเราไอ้ตัวเนี้ยมันเกาะ <laughs> หิมะมันเกาะเป็นน้ำแข็งเลย แต่ว่ามันไม่ซึมเข้าไปให้เรารู้สึกหนาว มันไม่เปียกเลย ถือว่าโอเค แต่ใครมีคล้ายๆกันจะพกไปแทน Snowboard ก็ได้ ก็ใช้เล่นได้เหมือนกัน ถุงเท้าขาดไม่ได้เลย ถุงเท้า Snowboard ค่ะ อันเนี้ยเรากดมาจากแอป Shein นะ มาจากจีน เข้าไป Shein เลยแล้ว search ว่า ski socks snowboard socks อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมาให้เราเลือกเลย เราเห็นว่าหน้าตามันนะคล้ายๆกับที่เราเห็นที่ Decathlon เราก็เลยคิดว่าเออ มันก็คงใช้ได้แล้วราคามันถูกกันแบบครึ่งๆอ่ะทุกคน เราก็เลยเออใช้ลองใช้ดูแบบผ้ามันหนานะเนี่ย แล้วมันก็กระชับเท้ายาวมากนะ เหมือนขึ้นมาถึงใต้เข่าอะรองเท้า Snowboard ใช่ป่ะมันจะแน่นแล้วเวลาแบบ เราแบบเลี้ยวนู่นนี่นั่นก็จะไปกดหน้าเท้าพวกเนี้ยมันก็จะเหมือนช่วยแบบช่วยป้องกันไม่ให้หน้าแข้งเรามันเสียดสี เออเราก็จะไม่เจ็บอันเนี้ยใส่อันเนี้ยคือโอเคเลย คิดว่าเป็นอันที่แบบถ้าไปเล่นอีกก็จะไม่ซื้อใหม่อะก็จะใช้อันเนี้ยแหละคู่ละประมาณ180มั้งไม่เกิน200แน่นอน รวมส่งแล้วด้วย อันนี้คือผ้าบัฟเอาไว้กันแบบพวกหิมะลมอะไรเงี้ยเอาไว้ปิดหน้าตรงเนี้ยเราซื้อมาประมาณ20กว่าบาทเองนะว่ากันได้ไหมอ่ะมันกันได้รู้สึกว่ามันไม่ work ตรงที่มันไม่ได้มีที่เกี่ยวหูอ่ะมันหลุดมันก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงแล้วมันรำคาญให้ซื้อใหม่อ่ะคิดว่าอยากได้แบบที่มีเกี่ยวหูมากกว่าถามว่าถ้าแบบชั่วคราวกันได้ไหมอันเนี้ยกันได้ซื้อใน Shopee เหมือนกันค่ะ แว่นตา Goggles รู้สึกว่าเขาจะไม่มีให้เช่านะทุกคนที่กาล่ายูซาวะก็ไม่มีเพราะว่าเหมือนมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ hygiene อะไรพวกเนี้ยเขาเลยไม่มีให้เช่าแล้ว สวยไหม กดมาจาก Shopee เจ้าเดิม 600 กว่าบาท คุ้มมากนะ กันหมอกด้วยวันที่เราไปเล่นนะหิมะตกเยอะมากแล้วแบบหมอกลง ไม่มีหมอกไม่มีแบบฝ้าขึ้นเลยอะ นี่แล้วตรงเนี้ยถอดได้ด้วย คือไม่รู้เหมือนกันว่าถอดทำไม แต่พอถอดได้ก็รู้สึกว่าเออมันคงจะมีอะไรพิเศษมาเลยถอดได้ แต่ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ ว่าทำไมถึงถอด เป็นฟองน้ำนิ่มๆอย่างเงี้ย ยางตรงนี้ เอาไว้เวลาล็อกกับหมวกกันน็อกแล้วมันไม่ลื่น อันเนี้ยคุ้มมาก คุ้มมากสำหรับมือใหม่นะ เล่นจริงจังก็คิดว่าแว่นอาจจะควรเปลี่ยน แต่เรารู้สึกว่าลองครั้งเดียวก็อันนี้ก็โอเคแล้ว ไปเล่นกลับมาก็แอบมีรอยอยู่นะ ถุงมือทุกคน อันนี้คือเราขอโทษที่เราไม่มีมาให้ทุกคนดู เพราะว่า ทำหาย หายวันสุดท้าย ไปเล่นแล้วแบบฮะถุงมือหายไปไหนอะตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสรุปก็เลยไปเช่าร้านข้างนอกเอานะคะเนี้ยมีรูปให้ดูนะทุกคน อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าเราทำหายกดจาก Shopee เหมือนกันคู่ละ ไม่เกิน150 บาท ทุกคน search ได้เลยแบบถุงมือกันหิมะ โอเคมากตลอดเวลา2วันที่เล่นน่ะ คือมันไม่ซึมเข้าไปในแบบ นิ้วเลยอะทุกคน เหมือนที่ใส่แบบช่องใส่ของใส่พวก ski pass อะไรอย่างงี้ได้นะ รัดข้อมือปรับรัดได้ แล้วก็ตรงข้างบนน่ะก็จะมีเหมือนเป็นแบบรัดไว้ไม่ให้แบบหิมะเข้าอะไรเงี้ย ซึ่งเราว่าอันเนี้ยโอเคมากๆ คุ้มคุ้มเลย แต่ข้อเสียก็คือเขาอะไม่มีตัวแบบสายคล้องข้อมืออะซึ่งเราว่าควรเอาถุงมือที่มันมีสายคล้องนะ เพราะว่าเวลาเราถอดอะมันจะได้ไม่หาย ถ้าใครแบบจะซื้อใหม่ก็ลองดูที่มันมีแบบสายห้อยด้วยก็จะดีกว่า แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเงี้ย ก็ซื้ออย่างนี้ไป ซื้อ2อันหายยังคุ้มเลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวให้ย้อนไปดูนิดนึงว่าเรา แว่นยี่ห้อนี้นะใน Shopee มีหลายสีให้เลือกด้วยนะ ครูที่สอน Snowboard อะทักว่าแบบเฮ้ยแบบไปเอาแว่นจากไหนอะฝรั่งไงก็กลัวแบบเขาไม่ get ว่าอุ๊ยเราสั่งแบบ Shopee มานะบอกเออแว่นสวยจังเลยคงว่าเอ้ยเราใส่ยี่ห้อหรือเปล่าหรือยังไงอาจจะชมเฉยๆหาเรื่องคุยอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือหมวกกันน็อกอันนี้คิดว่าสำคัญเลยเราเห็นบางคนเล่นไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกหรอกเวลาเราล้มทีอะหัวมันแบบฟาดอะมันเราก็ยังแบบตั้งรับไม่ทันใช่ไหมถ้าไม่มีหมวกกันน็อกอาจจะแบบสมองสั่นแต่หมวกกันน็อกเราไม่ได้ซื้อคือเราไปเช่าเอาราคาเช่ากับราคาซื้ออะไม่ได้ต่างไปเช่าอะเรา ไม่ต้องแบกไปเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะชอบไหมรองเท้า Snowboard กับ แผ่นบอร์ดต่างๆอะอันเนี้ยวันแรกอะเราไปเช่าของร้านกาล่ายูซาวะแต่ที่สองอะ เราเช่าของร้านเชนดอล2วันเลยแล้วก็เราไปเล่นร้านอื่นเนี้ยเขาอะมารับมาส่งไปวัดรองเท้าพาไปอะไรอย่างเงี้ยร้านเขาก็มีอุปกรณ์เยอะมากแล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคเผื่อใครไปที่เดียวกับเราไปหาร้านนี้เช่ากันได้นะคะ มีบอร์ดหลายไซส์ด้วยแล้วก็มีรองเท้าให้เลือกแบบค่อนข้างเยอะทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมไปแล้วก็ใช้เองจริงๆตลอด 3 วัน ซึ่งส่วนตัวโอเคมากกับสิ่งของที่เราแบบเลือกไปครั้งนี้อะไรจะบอกไว้ว่าเผื่อแบบใครเป็นมือใหม่ไม่อยากจะซื้อของแพงอ่ะอยากจะลองแบบ เอาเท่าที่มีอะไรอย่างนี้ไปก่อน ก็ไปลองเลือกดูได้นะทุกคน สิ่งที่เราใช้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด โดยส่วนตัวแล้วจากประสบการณ์ถือว่าอะไรที่โอเครับได้สามารถตลอด 3 วันอ่ะเราก็ใช้ของพวกนี้แหละซ้ำหมายถึงไม่ได้เปลี่ยนเลย นะทุกคน ถ้ารีวิวนี้ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย จะมีเสียงแทรกๆเข้ามาบ้างเพราะว่าชุลมุนมากรอบตัว แล้วจริงๆแล้วอัดคลิปนี้แล้วเมื่อวานแต่คลิปลืมกด <laughs> ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ ขอบคุณนะทุกคน บ๊ายบาย